ปาดโธ่พี่น้องเอ้ย โทรศัพท์จนสิหลุดมือ ความแฮงของลม สบายดีพี่น้อง สบายดี FC ที่ฮักแพงกันเบิดสุผู้สุคน สุหม่องสุบ่อน สบายดียามแลงๆ แถวนี้ต้นบ่ใหญ่บ่นี่ เจ้าใหญ่กว่าอยู่พุ้นอยู่บ่จักนี่ ผักดังคมนี่ สิพาพี่พาน้องลงไปหดสวนพี่น้อง ใช้บริการเจ้านะ หนูพุก คือหนูสมชื่อบ่พี่น้องนี่ หนูพุก หนูพุก โอ้ย บ่ส่ง เตี้ยๆ นี่นะ มา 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 ตามมา ตามมา
เร็ว เร็ว เร็ว
ขึ้นคันนาได้อยู่บ่นี่
โอ้ย ใช่ดอกเนี่ย น้อย
เหี่ยวอีก
โอ้ย ทำไมได้เหี่ยวล่ะ
ขึ้นได้บ่แล้ว
มา
ไปขึ้นมา มาเด้อ มาเด้อ มาเด้อ
เตี้ยนะ
กลับ
แล้วสิอยู่จังทางเมือบัดนี้
สิขึ้นคันนาได้บ่เนี่ยนะ
แล้วสิอยู่จังทางเมืออยู่จ้ะ
บ่แล้ว จะได้มันเหี่ยได้ไปเอา
เหี่ย
โอ้ย
เบิ่งเฮ้ย มาลุ้นนำกัน มาเด้อ มาเด้อ
มาเด้อแม่ หมูเด้งบ่มานำพี่น้องเอ้ย นอน บ่ได้ขึ้นคันนายังบ่ได้
โอ้ ไหนเราจะเดี๋ยวมันโอ้
สิฮู้บ่ กลับเมือแล้วพี่น้องเอ้ย เอ้า ลุกไปลุกมาน่ะส่ำกัน โอ้ย หาวนอนอีก
หางใส่ได้ปะกัน หางเลยด้วยใช่
อ่ะ หนูพุก ลูกหนาคนน่ะ แต่มันอ้วนพี่น้องเอ้ย ไป ลงหดหัวหดสวนให้เฒ่าแม่ก่อนพี่น้องเอ้ย <coughs> โอ้ย หนูน้อยก็ขี่รถเล่น บรรยากาศยามแลงๆ ลมวอยวอยพี่น้องเอ้ย 3 โมง 4 โมงแล้วมั้งเนี่ย โอ้ ตะเว็นก็ได้ ลงหดฮั้วหดสวนให้เฒ่าแม่ก่อน เชิญดูพี่น้องเอ้ย เปลี่ยนกันอุ้มอยู่กับแม่เพิ่นนี่เนาะ แม่ก็อุ้ม ลูกก็อุ้มอยู่นี่ ที่โธ่ อ่ะ ไปเข้าหมดแล้วเจ้า เบิ่ง ไขทางลุ่มนี่ละ ไขทางลุ่มนี่ มันจังรอดเข้า จังสำบาย มันไขหัวก่อนพี่น้องเอ้ย ฮะ มันควายเหยียบคอมันบ่ อย่ามันขึ้นมาเล่นเลย งัวควายเหยียบมันบ่จัก อันนี้น่ะเหยียบหัวจุบีนะ แม่นเลยนะ
ทำให้เฮาครับ
ตกใจเมื่อนึกว่าถืกโจรลงพี่น้องเอ้ย แม่มันนี่เห็นปลาตาย งัวเหยียบ มันขึ้นมาเล่นแถวนี้
จะใส่น้อยเนาะ
โอ้ย รุ่นนี้แหละปลาคอนะ ดูน้องมันก็ได้ หนูพุก
หมูเด้งบ่ได้มานำ หมูเด้ง
หมูเด้งนอน หมูเด้งนะ เออ ยังใหม่ๆ ยังไปใส่กระบอกรถอีร้อยไว้มาปิ้ง
บ่ กะต่าโลด
เออ ใส่กะต่าก็ได้ ไป เข้าไป เข้ามาได้บ่ล่ะ เข้าไม่ได้เลย อันนี้สิเป็นผักเฒ่าแม่พี่น้องเอ้ย นี่ป่องนี่แหละใหญ่กว่าหมู่นี่ เข้ามา เข้ามา มาจับกล้องหน่อยนี่ โอ้โถ อย่าบ้า <laughs> ลักหัวสิพาจะปีนนั่น <laughs> บ่แม่นแนวอื่นดอก เบิ่งอยู่ลักหัวกับเจ้า
เจ้าหาว่าค่อยบ้วนเหรอ
นี่พี่น้องเอ้ย ผักเฒ่าแม่ เพิ่นเก็บมากินหลายรอบเลยได้พี่น้องเนี่ย งามบ่พี่น้อง งามบ่ ผักปลอดสารพิษ ใส่แต่ฝุ่นพี่น้องเอ้ย บ่ได้ใส่ปุ๋ย ของเฒ่าแม่เนี่ย เพิ่นอยากใส่ปุ๋ย เฮาบ่ให้ใส่ อันนี้กระเทียมเกาหลีเฒ่าแม่นี่ แม่นบ่ สองหนานนี่บ่ ใบ
แม่นเว้ยเนาะ
ใบมันก็ต่างกันได้นี่นะ อันนี้นะกระเทียมธรรมดาบ้านเฮานะ ใบน้อยๆ อันนี้ใบใหญ่นี่เห็นบ่นี่ ต่างกันเด้อเนี่ย เออ พี่น้องเอ้ยเนี่ย ทั้งหมดมีหนึ่ง สอง ผักบัวสามหนานพี่น้องเอ้ย กระเทียมกะสาม อันนั้นคือสิแม่นผักกาดผักซี่เพิ่นทั้งนั้น เนี่ยผักหอมพี่น้องเอ้ยเนาะ เฒ่าแม่เป็นคนปลูก ลูกเป็นคนขุดให้
ผักบัวจังนั้น
ผักบัวสามนานก็บ่เต็มปานใดซำนี่ แล้วจิ้มมาแต่พุ่นใดเนี่ยนะ
ใหญ่เมื่อกี้มาปลูก
มันจิ้ม แล้วจิ้มมาอันแบบว่ามันถี่มันหยังอะนะ อันนี้ผักซีพี่น้องเนาะ
ปล่อยน้องลูก
คือห่างๆเนาะผักซีเพิ่นน่ะ เบิ่งๆ เอาสิให้แม่มินนี่จับกล้องพี่น้องเอ้ย
หดน้ำ บ่ได้จับน้ำไปน้ำนะ
จับเอามา จับเอามา
น้องมันเด้อ
ลมแฮง มันบ่หนีจากขาข่อยเลยหน่อยเอ้ย บ่หนีเลยโห อย่าไปเด้อ อย่าไปเด้อ มาเด้อ มาเด้อ
ช้อนเป็นน้องมาหน่อยนะ มันตกน้ำมันก็จมแล้วนะ
เอิ้นมันลูก
ผักสวนครัวพี่น้องเอ้ย อันใหญ่
ยาว
ยาว
โอ้ย น้อยบัวเจ้าน่ะได้อยู่สองเหง้า
ครับ น้ำมาที่ถังด้วย ก่อน
กระเทียมเสียงขวาง
แม่นบ่
กระเทียมเสียงขวาง เสียงขวาง กระเทียมเสียงขวาง ซื้อว่าให้ย่าปลูกลองเบิ่งว่ะ รสชาติมันน่ะบ่ได้คิว บ่ได้คิวคือกระเทียมหัวใหญ่ๆ ได้ ใส่อันนั้นละสองหาบ่
พอเฮาบามือโหดเนี่ย มันจะกระซ้ำมือ เป็นไงมาโหดเท่านี้ โหดเทียมหลายแน่แน่นะ หิวน้ำบ่ลูก ฮะ
ไม่กินแล้ว
กินนะ ก็หิวน้ำหนาวๆก็หิวน้ำตลอด
โอ้ย
โอ้โหเฮ้ย เอาอีกลูก หายใจร้ายลูก ข้างอ่อนๆที่แท้
ดอกบัวกับบัวนี่อันไหนเห็ดก่อน
บัวไหน
นี่เด้ ดอกบัวกับอันนี้ใครเห็ดก่อนกัน
เก็บมาใส่วะ บ่จัก
ดอกบัวกับ
จะอีหยังอันนี้ก็ได้
ดอกบัวไม่ใช่
ข้างโอดอยู่
เฮ้ยอันนี้ห้องก็เฮ็ดออกมาดอกอันนี้
หามัดได้ไหมหามัดให้เจ้าของ
ดอกบัวอันมาก่อน
ไปด้วยไปด้วย
อีกงานหนึงบาทนี่
นานกระเทียมนะ
งานน้อยตัวนะเจ้าไปหดอีกแล้วลูกเด้อ
โอ้ ปุ่มให้หมอกะติ
นะ ไปก่อนบ่
พลาดซะ เพื่อสิอันนั้น มันน้อย
อะไรน้อง
เดี๋ยว
อ่ะลูกพ่อ
ชุดนานเลยลอย
นานน้อย
ไป
ผักชี โอ้ยให้มันออกอยู่บัวมันน่ะตี โอ้ยลอยมันถึกน่ะตีผู้ทางหลังผู้น่ะไปอยู่หลังผู้เบิด นอกนานผู้
คันคือบ่ นั่นคือคันงานพักผม
ช่องหาบ่เดี๋ยวนี้กะ
สองคือกัน
โอ้
มีไล่หาบแล้ว
10 หาบผู้ว่าทั้งเบิด12 14หาบ โอ้ยอีกทางนึงเฮ้ย
บ่จะเอาไปใส่น้ำหน่อยอีกทางนึง เป็นหดน้ำผิวๆไปชื่อ ที่หาหกบัวน้อยไปแล้วหันจักได้ทางหนึ่งหรือยัง
ลาเลยพี่น้องคลิปนี้ก็ได้ ขอบคุณทุกคอมเมนต์เลย
ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์พี่น้องคลิปนี้ก็มุยังไลฟ์พี่น้องเนาะมาสวนไหนทำแม่ย้ำแรงพี่น้องเอ้ย พอคลิปนะขอให้อยู่ดีมีแห้งสุขสุขคนพี่น้องสำหรับคลิปนี้
สบายดี
สบายดี